ทำไมต้องไปออกบูธต่างประเทศตลอดเลยพี่
ก็มันเพื่อสร้างโอกาสไงน้อง ครั้งนี้เราก็ไปกันที่กรุงพนมเปญเพื่อนบ้านใกล้ ๆ นี่เอง งานนี้มันเป็นงานพิเศษที่ชื่อว่า บี ซี จี Thailand Festive Fair B เนี่ยย่อมาจาก Bio Economy แล้ว C ย่อมาจาก Circular Economy Recycle ของทุกอย่างก่อนที่จะทิ้ง ไม่ใช่ใช้แล้วทิ้งเพียงหนึ่งครั้ง ที่สำคัญนะสุดท้ายอีกอันหนึ่งก็คือ Green Economy ถ้าทุกคนใส่ Green Heart ก็คือรบกวนสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด ก็จะสามารถสร้างความยั่งยืนให้ตัวเองเศรษฐกิจและก็โลกได้ง่ายค่ะ อันดับแรกเลยเนี่ยสินค้าของเราเนี่ยเป็นพืชพันธุ์สมุนไพร นวัตกรรม Clean to Film เราเนี่ยก็เป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มโปรตีนสกัดจากข้าวโพด ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดของข้าวโพดมีกระบวนการที่สามารถนำมาวิจัยและพัฒนา ตัวนี้ก็คือ Circular และที่สำคัญในนั้นทั้งกระบวนการของเราเป็น Green Economy ก็คือปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ฉะนั้นงานนี้เหมาะกับเรามากหรือเราเหมาะกับงานนี้มากค่ะ เจอกันพนมเปญค่ะ